ปรับรถตัวเองให้ดีก่อน
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาถ่าย วิดีโอตอนที่เสร็จแล้วนะให้ดู
มีหมดเลยนะกินแก๊ปต้องกินไดเวอร์
นะครับเนี่ยผมทำให้
ต้องมี
พี่ ขับแก๊ปนะไรเดอร์นะ
ทุกอย่างมีหมด ไม่เอาไปแล้วว่า
คือรถพี่เขากินน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็เอามาซ่อมเครื่องนะครับผม
กี่พัน ตีไปเดือนละ4,000บ้าเปล่านะ ซ่อมรถบำรุงรถเรามีหมด
นะ เนี่ยก็เปลี่ยนเสื้อลูกแหวนไปนะครับ
นะว่า
นี่นะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนิ่มๆเลยนะ
ไปที่ไหนก็ไม่ได้ ไปที่ไหนก็ไม่ได้กังวลแต่เรื่องแบตออกนอกเขตก็ไม่ได้
เสี ยงเครื่องนิ่มๆเลยนะครับ
ครับ
นะทำเสร็จแล้วนิ่มๆแบบนี้เลยนะครับผม
ไปส่งคน เลยนอกเขตตายเลยวิ่งไปหา
ใคร อยากได้เครื่องนิ่มๆแบบนี้ก็แวะมาหาผมได้นะครับที่เอกชัย 83/1 นะครับถ้าสมมุติว่ามาแล้วไม่ว่างฝากรถไว้ก็ได้นะ รับจอดอยู่นะ
เครื่องดีแล้วติดง่าย
ครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเนี่ยการันตีไหม
ทันทีเดี๋ยวรอไปทดลองก่อน
กัน ผมต้องไปทดลองก่อนนะครับว่า
เพราะว่าเพิ่งทำ
เพิ่งทำนะ เนี่ยก็เปลี่ยนไปนะเนี่ย
แล้ว
อันนี้ผมให้พี่เจ้าของรถหาซื้ออะไรเองเลยนะครับผม นี่นะ
83/1
นิ่มๆนิ่มๆเอานิ่มๆเลยเนี่ย
83/1เข้ามาในตึกแต่ว่าตัวนี้ต้องสั่งจองล่วงหน้าก่อนเข้าก่อน
นี่นะ เดี๋ยวถ่ายกันดูสั้นๆนะ
เข้ามาเลยไม่ว่าง
ก็คือว่าตอนที่ผมทำอยู่ไม่มีเวลาว่างนะครับก็เลย ถ่ายให้ดูตอนนี้นะครับก็คือใครสนใจ
มา
ที่จะมาซ่อมรถกินน้ำมันเครื่องนะก็แวะมาหาผมได้นะครับที่เอกชัย 83/1 นะครับ
ได้ ถ้ามาต้องมา จองล่วงหน้าก่อนนะ เข้ามาเลยไม่มีเวลา
โอเค ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับถ้าหากว่ารถใครเสียรถใครพังอะไรยังไงเนี่ยจะให้ผมช่วยซ่อมเนี่ยก็ แวะมาถามที่ร้านได้นะครับ จาก ประมาณร้านเปิดประมาณ 9 โมงนะครับปิดประมาณ บ่ายโมงนะครับผม ร้านเปิดเร็วร้านเปิดช้าแล้วก็ปิดเร็วนะครับใคร สนใจก็เข้ามาถามได้ช่วง 9 โมงถึง 13 นาฬิกานะครับผม 9 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกานะเพราะว่าหลังจาก 13 นาฬิกาแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้รับงานแล้วนะครับผม นี่นะ นี่พี่แก๊ปสุดหล่อ
ธุรกิจเยอะแยะ
ฮะ
กิจเยอะแยะก็เลยไม่ว่างบอก
ธุรกิจเยอะแยะมันก็เลยไม่ว่างด้านในเพียบเลยด้านในอีก2คันยังไม่เสร็จเลย นะมีคลิก150ทำดิสเบรกหลังนะครับยังไม่เสร็จเลย
งานงอกอีก
นี่เครื่องถอดยางนะครับก็มีเครื่องถอดยางด้วยนะอันนี้ก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่สั่งเครื่องถอดยางมาอีก 4-5 ตัวนะ กำลังทำอยู่นะครับรอหน่อยนะครับผม เนี่ยนะใครสนใจเครื่องถอดยางก็ทักมาได้นะเพราะผมก็ไม่ว่างเลยนะทำทุกอย่างเลยทั้ง ซ่อมรถแล้วก็ทำเครื่องถอดยางแล้วก็ ปรับแต่งดิสเบรกหลังนะครับแล้วก็ modify ส่วนต่างๆที่ลูกค้าต้องการนะก็เลยรกมากเลยทำคนเดียวด้วยนะครับใครสนใจเรื่องใดก็นัดมาก่อนนะ ห้ามเข้ามาเลยนะเพราะว่าผมไม่ว่างเลย นะเอาตามนี้นี่คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนิ่งๆเลยนิ่มๆด้วยอ่ะอีกรอบนึง
ที่ แต่แล้วคุณ
นิ่มๆเลยนะครับ นิ่มๆเลย ไม่มีเสียงดังกุกกักกุกกักกุกกักไม่มีเลย นิ่มๆเลยนะ